ในคลิปนี้มาดูเมนูเนื้อทอดจุดระเบิด เป็นมีทบอลของอินเดียนะครับ บอกได้ว่าขั้นตอนนี้ Amazing มาก ก่อนอื่นเลยเขาก็จะทำการนำหอมแดงมาปอกเปลือกนะ นี่ครับ ปอกเปลือกออกมาเป็นหัวๆแบบนี้ จากนั้นก็ทำการนำหอมแดงเนี่ยมาเข้าเครื่องบดนะ บดออกมาให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นี่ก็คือมะละกอนะครับ นำมาหั่นหั่นหั่น นี่ครับ ให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปเข้าเครื่องบดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ บดออกมาให้กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้เลยนะ โอ้ยเยอะมากเลย และนี่ก็คือเนื้อครับ อ่า ก็จะนำมาบดกันอีกเช่นเคยนะ นี่ครับ บดให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลย นี่ครับ บดออกมาให้ละเอียดแล้วก็ นำพริกนะครับ เป็นพริก ของอินเดียนะ <laughs> มาบดกันอีกแล้ว นี่จะบดทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย จากนั้นนะครับก็ทำการนำส่วนผสมที่ได้มานะครับ ลำเลียงมาไว้ยังจุดนี้ และก็ทำการเทลงไปในหม้อขนาดใหญ่ เทเนื้อลงไป เทพริกลงไปครับ แล้วก็หอมแดง มะละกอ และผงมาซาล่า นี่ครับ โรยโรยโรย อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล และเกลือครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวใส่เยอะมาก นี่ครับ ใส่ผงมาซาล่าลงไปกันเยอะๆแบบนี้เลย แล้วก็เป็นพริกป่นนะครับ จากนั้นก็ใช้มือเนี่ย คลุกเคล้าคลุกเคล้า ส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลย
นี่เราก็จะใช้มือของเรานี่จ้วงจ้วงจ้วงส่วนผสม ให้มันเข้ากันเลยนะ แล้วจากนั้นเราก็จะเทน้ำมันลงไป และเทแป้งลงไป ใส่น้ำแกงลงไปกันแบบนี้แล้วก็นี่ใช้มือเนี่ย โคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน บอกได้เลยว่ามีทบอลของเราเนี่ยจะมีรสชาติที่เจ้มจนด้วยวิธีนี้เลยนะ นี่ใช้มือจ้วงจ้วงจ้วงกันแบบนี้เลย <laughs> เอาละและนี่ก็คือขั้นตอนที่สำคัญในการทำเราจะทำการขุดหลุมกันก่อน จากนั้นเราจะเอาฟอยล์มาวางแล้วก็เทถ่านลงไป จากนั้นก็ใส่ดินประสิว เทน้ำลงไปแล้วก็ปิดฝา
โอ้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย และนี่ก็คือขั้นตอนในการจุดระเบิดนะ แล้วดูครับคุณผู้ชมพอเปิดฝาออกมาเนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นถ่านดำๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีน้ำนะครับ เป็นน้ำสีดำๆแบบนี้ คือไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาทำทำไมนะสำหรับขั้นตอนในการจุดระเบิด น่าจะเป็นขั้นตอนของเขาแหละ และนี่ครับ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าเจ้าน้ำดำๆนะครับ เข้าไปกับเนื้อแบบนี้เลย และนี่ครับคุณผู้ชมเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย
อ่าจากนั้นเราก็จะทำการทอดนั่นเองนะ โดยการ ที่เราเนี่ยจะทำการปั้นเนื้อให้กลายเป็นก้อนๆแบบนี้ และทอดลงไปในกระทะ เป็นกระทะที่เป็นถาดขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ
<laughs> โอ้โห ไม่เคยเห็นกระทะแบบนี้เลยอะคุณผู้ชม เป็นกระทะที่แบบเฟี้ยวมากๆ และนี่ครับเขาก็จะทำการทอดทอดทอด แล้วก็พลิกแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้ย แล้วเจ้าเนื้อเนี่ยก็จะเกรียมๆแบบนี้เลยนะครับ เหลืองหอมน่ากินมาก หลังจากนั้นเขาก็จะทำการ นี่ครับ เอาแป้งเนี่ยมาทอดกับก้นของกระทะ <laughs> โอ้ย นี่ครับคุณผู้ชม นี่นี่คือก้นของกระทะใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เอาแป้งมาทอดกันแบบนี้เลยนะ แล้วนี่ครับคุณผู้ชมเขาก็จะเอาเนื้อเนี่ย มาทำการกินคู่กับแป้ง คล้ายๆกับแป้งของโรตีนะครับคุณผู้ชม